สวัสดีครับไม่ได้เข้าสวนมาหลายวัน ก็วันนี้ วันอาทิตย์วันหยุด มาดูสวนฝรั่งสักหน่อยครับ ต้นนี้ตอนออกลูกใหม่ก็ดกเหมือนกันครับ แต่ก็ ร่วงเกือบหมด ลูกใหญ่นะน่าจะเก็บได้แล้วครับ เหลืองสวยแล้ว ดูลูกนี้ครับ ลูกไม่สวยเท่าไหร่ครับ ดูครับดูผิว ฝั่งนี้ว่าโดนแดดแดดมันแรงครับ แล้วก็ผมไม่ได้ฉีดปุ๋ย ให้ เร่งให้ผิวมันเหลืองขาวครับ ดูอันนี้ดูเนี่ยดูก็รู้แล้วครับ ว่า มันโดนแดด เนี่ยฮะ แต่ก็ยังโอเคอยู่ อันนี้คงจะต้อง ตัดทิ้งแล้วแหละ เดี๋ยวแต่งสาวใหม่ ลูกนี้ใหญ่ครับ โอเคใช้ได้อยู่ ต้นนี้เอาไว้ลูกเยอะเกินไป ไม่ได้ค้ำนะครับฝั่งนู้นก็ไม่ได้ใช้ค้ำไม้ค้ำไว้ เดี๋ยววันนี้ว่างๆก็ ใช้ไม้ลวกมาค้ำไว้ เพราะว่าเนี่ย อาจจะต้องตัด ทิ้ง แต่งทิ้งในส่วนที่มัน ผิวมันโดนแดดแล้วก็มันเสียหายมองนอกถุงก็รู้แล้ว นะ แต่โตไปก็กินยังกินได้ครับถ้ามันสุกก็กินได้แต่ผิวไม่สวยแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็โน้มเยอะมาก พอลูกมันเริ่มโตแล้วครับ เริ่มโตก็ เรียกว่าน้ำหนักมันก็จะมาก ผมจะต้องเอา ไม้มา ตอกค้ำครับ โอเคอยู่นะครับ ลูกไหนไม่สวยก็ เด็ดทิ้งครับ สวนตรงนี้หน้าบ้านครับ มี12ต้น ให้ผลผลิตไป ชุดแรกไปแล้วครับ ส่วนหลังบ้านมีอีก ปลูกไว้40ต้นน่าจะประมาณปีหน้าคงจะให้ผลผลิตครับ วันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ ชมสวนในบรรยากาศ เช้าๆ สวนฝรั่งสุมณฑาครับ สวัสดีครับ